นี่คือ SSD ที่จะทำให้คุณประหยัดเงินในการเพิ่มความจำโทรศัพท์ ถ่ายโอนข้อมูลได้อย่าง easy ใช้งานได้ทุกอุปกรณ์กับ Seagate One Touch SSD 1 TB และแน่นอนแหละครับว่าการที่เราจะอัพโทรศัพท์ของเราให้มีความจุถึง1 TB เนี่ยคุณต้องจ่ายถึงหลักหมื่น แต่ถ้าคุณมีเจ้า SSD ของ Seagate One Touch คุณจ่ายเพียงแค่ไม่กี่พันครับ แต่ได้ความจุถึง1 TB และถ่ายโอนข้อมูลได้อย่างรวดเร็ว และใช้งานง่ายด้วย คุณผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้ มันก็มีขนาดเล็กและเบามากๆครับ เอาไว้พกพาคือไม่กินที่กินทาง ไม่ว่าจะเป็น iOS ที่เป็นพอร์ต Lightning ครับ หรือจะเป็นพอร์ต Type C แล้ว หรือจะเป็นตัว iPad หรือจะเป็น MacBook ตัวนี้ หรือจะเป็น Android หรือจะเป็นคอมพิวเตอร์ PC มันก็ใช้งานร่วมได้หมดเลย ก่อนที่จะไปดูความเร็วแสงในการถ่ายโอนข้อมูลตามสเปคอยู่ที่ 1,000 เมกะไบต์ต่อวินาทีที่ความจุ1เทราไบต์ในกล่องก็จะมีสายแถมมาให้ 2 แบบนะครับ เป็นแบบ C to A และ C to C ครับ ให้ดูก่อนนะครับว่านี่คือไฟล์ขนาด100 จิกะไบต์จริงๆครับ นี่ฮะ ชัดเจน และวางใน SSD Seagate ได้เลยครับ เริ่มเลย ตอนนี้คัดลอกไฟล์ขนาด100 จิกะไบต์ลง SSD แล้วนะครับ และเวลาผ่านไปที่ 1 นาทีครับตอนนี้ และไฟล์ขนาด100 จิกะไบต์ใช้เวลาถ่ายโอนไฟล์ไปแค่เพียง 3 นาที 35 วิ นี่แหละครับ พลังความเร็วแสงของ SSD ตัวนี้ เมื่อเทียบกันกับแฟลชไดรฟ์ทั่วไปที่คุณใช้อยู่แบบนี้ความเร็วมันห่างถึง 10 เท่าครับ เมื่อคุณนำมาใช้งานกับ iPhone ที่เป็นพอร์ต Type C แล้วนะครับ มันก็ใช้งานได้อย่างลงตัว แค่เสียบเข้าไปมันก็จะมองเห็นทันที หลังจากนั้นคุณก็ทำการถ่ายโอนข้อมูลได้อย่างรวดเร็วและ easy ครับ สมมติว่าคุณจะถ่ายโอนข้อมูลรูปภาพอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ โดยประมาณคือเท่านี้แล้วกัน 229 รูป คัดลอกรูปภาพ หลังจากนั้นคุณก็เอาไปวางที่ SSD ได้เลย ผมจะเอาวางไว้ในโฟลเดอร์รูปนะครับ หลังจากนั้นก็เพียงแค่วางดูความเร็วแสงครับ 229 รูป ใช้เวลาประมาณนับ1ถึง10 ครับ โคตรเร็ว ใครที่ยังใช้ iPhone รุ่นเก่าอยู่ที่เป็นพอร์ต Lightning นะครับคุณก็สามารถใช้งานร่วมกันได้เช่นกัน แต่คุณต้องอาศัยอะแดปเตอร์ตัวนี้เท่านั้นนะครับ เปลี่ยนสายจาก Type C to Type C เป็น Type C to Type A เสียบกับอะแดปเตอร์นำสายชาร์จมาเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์อีกทีหนึ่งครับ เสียบเข้ากับ iPhone 7 Plus ของผม หลังจากนั้น iPhone ที่เป็นพอร์ต Lightning ก็สามารถที่จะใช้งานร่วมกันกับ SSD Seagate ตัวนี้ได้ครับ ถ้าเป็น Android ล่ะสามารถใช้ได้ไหมสบายครับ Android เขาเป็น Type C ตั้งนานแล้วอะนะ คุณก็แค่เสียบเข้ากับเครื่องของคุณ แล้วก็ไปที่ไฟล์นะครับ หลังจากนั้นก็ไปเลือกภาพที่อยู่ภายในเครื่องของคุณ คัดลอกไปยัง ผมจะเลือกเลยนะครับ One Touch SSD คัดลอก นับ1ถึง10 ได้เลย 1 2 3 นับได้แค่ 3 ครับ ไปหมดแล้วความเร็วแสงจัดๆเพราะฉะนั้นแล้วคุณแทบจะไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับ ถ้าใครชอบถ่ายโอนข้อมูลถูกใจแน่นอน และไม่ต้องจ่ายเงินแพงถึงขั้นไปอัพเครื่องให้เป็นแบบความจุเยอะๆนะครับ ผมจะแปะพิกัดไว้ที่มุมซ้ายล่างมุมนี้ นี่เป็นตะกร้า Official ของแบรนด์ Seagate โดยตรง ได้ warranty 3 ปี และมีระบบกู้ข้อมูลให้คุณด้วย เวลาที่คุณทำไฟล์หายนะ ส่งไปกู้ข้อมูลได้ครับ ไม่ต้องคิดอะไรแล้วครับ ถ้าข้อมูลเต็มอยู่จัดได้เลยไป